มีโอกาสนะคะขับรถพาลูกด้วยนะคะแล้วก็ไปหาเพื่อนนะคะแล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนกันแล้วก็มาไหว้พระกันบรรยากาศตรงนี้บอกเลยว่าเราก็จะไปตรงนี้กันแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปไหว้พระต่อค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีหลายชั้นมากๆเลยนะคะที่เราต้องขึ้นไปไหว้พระกันเนาะวันนี้ก็จะเราจะเข้าไปไหว้พระเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะลูกๆก็แบบขอนั่งก่อนได้ไหมรู้สึกแบบเพลียได้สินะคะลูกชายคนเล็กก็บอกไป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 เราไปตรงนี้กันนะคะหายใจมากๆเลยแล้วอันนี้ก็จะอยู่ชั้นบนนะคะอันนี้จะอยู่ชั้นบนชั้นสองเลยนะคะขนาดแบบว่าแดดร้อนแต่ว่ามันเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันเย็นแล้วก็แบบลมดีมากๆเลยนะคะตรงนี้นะแล้วก็วิวสู่น้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะน้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมวัดนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสขับรถไปบ้านเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าที่บ้านบัวที่มันอยู่ตรงหน้าหน้าทางที่เราจะเข้ามาเนาะอันนี้ก็แบบว่าโอ้สวยงามมากๆเลยแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็จะมีของเนาะที่เรามาไหว้พระกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วก็ลมสบายเราก็จะไปตรงนี้กันแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปไหว้พระต่อค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีหลายชั้นมากๆเลยนะคะที่เราต้องขึ้นไปไหว้พระกันเนาะวันนี้ก็จะน้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมวัดนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสขับรถไปบ้านเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าที่บ้านเราจะเข้าไปไหว้พระเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในแล้วก็สวยงามมากๆวิวก็ดีแล้วก็ลมก็แบบว่าเย็นมากๆทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเข้ามานั่นเองนะคะทุกคนทางที่เราเข้ามาแต่ว่าเรามันก็จะอยู่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเข้ามานั่นเองนะคะทุกคนทางที่เราเข้ามาแต่ว่าเรามันก็จะอยู่ข้างเอกท่ากันว่าบ๊ายบายค่ะบัวที่มันอยู่ตรงหน้าหน้าทางที่เราจะเข้ามาเนาะอันนี้ก็แบบว่าโอ้สวยงามมากๆเลยแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็จะมีเราก็แบบโอ้พากันเอ็กท่าดีมากเลยแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราอัดวิดีโอนะคะแกล้งเขาเออมันก็น่ารักดีนะแต่ละคนก็แบบโอ้โหดูแบบเราก็แบบโอ้พากันเอ็กท่าดีมากเลยแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราอัดวิดีโอนะคะแกล้งเขาเออมันก็น่ารักดีนะแต่ละคนก็แบบโอ้โหดูแบบมีโอกาสนะคะขับรถพาลูกด้วยนะคะแล้วก็ ไปหาเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนกัน แล้วก็มาไหว้พระกันบรรยากาศตรงนี้บอกเลยว่าไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ลูกๆก็แบบขอนั่งก่อนได้ไหมรู้สึกแบบเพลียได้สินะคะ ลูกชายคนเล็กก็บอกไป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 เราไปตรงนี้กันนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ลูกๆก็แบบขอนั่งก่อนได้ไหมรู้สึกแบบเพลียได้สินะคะ ลูกชายคนเล็กก็บอกไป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 เราไปตรงนี้กันนะคะของเนาะที่เรามาไหว้พระกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้ว เราก็มานั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอากาศเย็นมาก แล้วก็ลมสบายก็แบบโอ้พากันเอ็กท่าดีมากเลย แล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราอัดวิดีโอนะคะ แกล้งเขาเออมันก็น่ารักดีนะแต่ละคนก็แบบโอ้โหดูแบบของเนาะที่เรามาไหว้พระกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้ว เราก็มานั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอากาศเย็นมาก แล้วก็ลมสบายสวยมากๆเลย วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าก็สวยสดใสมากๆ แล้วก็แบบเข้ามาตรงนี้รู้สึกทำให้เราสบายใจแล้วก็ทั้งเอกท่ากันว่าบ๊ายบายค่ะ มากเลยนะคะ ขนาดแบบว่าแดดร้อนแต่ว่ามันเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันเย็นแล้วก็แบบลมดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็วิวเราจะเข้าไปไหว้พระเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในแล้วก็สน้ำตกด้วยนะคะ แบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลย และที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะ ข้างบนเนาะเราก็เอารถมาจอดไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ในลองถ่ายตรงนั้นก็จะเป็นรูปมังกรนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกต่างๆนะคะ ที่แบบว่าเราก็จะไปตรงนี้กัน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปไหว้พระต่อค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีหลายชั้นมากๆเลยนะคะ ที่เราต้องขึ้นไปไหว้พระกันเนาะ วันนี้ก็ชั้นล่างนะคะ ที่ถ่ายตอนแรกเมื่อกี้คือจะเป็นชั้นบนนะคะ วิวสวยดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า สามเขามีวัดที่แบบว่าร่มเย็นแล้วก็ลมดีมากๆ บรรยากาศดีมากๆ ก็เลยว่ามาเลยเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระ เราก็บอกว่าได้เลยได้เลยสวยมากๆเลย วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าก็สวยสดใสมากๆ แล้วก็แบบเข้ามาตรงนี้รู้สึกทำให้เราสบายใจแล้วก็สวยงามมากๆ วิวก็ดีแล้วก็ลมก็แบบว่าเย็นมากๆค่ะ นั่งไปนั่งมาก็โหตาจะหลับเลย ส่วนลูกๆก็พากันเดินเล่นนะคะ ดูพาเนาะดูแบบวิวแล้วก็ตากลมกันนะคะ อันนี้ก็มากเลยนะคะ ขนาดแบบว่าแดดร้อนแต่ว่ามันเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันเย็นแล้วก็แบบลมดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็วิวสวยก็แบบโอ้พากันเอ็กท่าดีมากเลย แล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราอัดวิดีโอนะคะ แกล้งเขาเออมันก็น่ารักดีนะ แต่ละคนก็แบบโอ้โหดูแบบสวยงามมากๆ วิวก็ดีแล้วก็ ลมก็แบบว่าเย็นมากๆค่ะนั่งไปนั่งมาก็โหตาจะหลับเลยส่วนลูกๆก็พากันเดินเล่นนะคะดูพาเนาะดูแบบวิวแล้วก็ตากลมกันนะคะอันนี้ก็เราก็แบบโอ้พากันเอ็กท่าดีมากเลยแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราอัดวิดีโอนะคะแกล้งเขาเออมันก็น่ารักดีนะแต่ละคนก็แบบโอ้โหดูแบบน้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะเอ้ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็พาเรามาเนาะเออวัดก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้กีตาร์ก็บัวที่มันอยู่ตรงหน้าหน้าทางที่เราจะเข้ามาเนาะอันนี้ก็แบบว่าโอ้สวยงามมากๆเลยแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็จะมีสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมวัดนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสขับรถไปบ้านเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าที่บ้านน้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะของเนาะที่เรามาไหว้พระกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วก็ลมสบายเลยพอมาถึงปุ๊บเขาก็พาเรามาเนาะเออวัดก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้กีตาร์ก็ได้มากเลยนะคะขนาดแบบว่าแดดร้อนแต่ว่ามันเข้ามาข้างในนี่รู้สึกแบบว่ามันเย็นแล้วก็แบบลมดีมากๆเลยนะคะตรงนี้นะแล้วก็วิวบัวที่มันอยู่ตรงหน้าหน้าทางที่เราจะเข้ามาเนาะอันนี้ก็แบบว่าโอ้สวยงามมากๆเลยแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็จะมีสวยงามดีมากๆเลยนะเห็นอะไรก็คือถ่ายไปหมดเลยรู้สึกแบบชอบอะหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกันแล้วก็บอกว่ามาซิถ่ายรูปกันซิสวยมากๆเลยวันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าก็สวยสดใสมากๆแล้วก็แบบเข้ามาตรงนี้รู้สึกทำให้เราสบายใจแล้วก็ชั้นล่างนะคะที่ถ่ายตอนแรกเมื่อกี้คือจะเป็นชั้นบนนะคะวิวสวยดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่า สระน้ำตกด้วยนะคะแบบอยู่ตรงนี้รู้สึกฟังเสียงน้ำตกตรงเนี้ยแบบโอ้โหสบายใจมากๆเลยและที่สำคัญก็ปลาเยอะมากนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเข้ามานั่นเองนะคะทุกคนทางที่เราเข้ามาแต่ว่าเรามันก็จะอยู่เลยพอมาถึงปุ๊บเขาก็พาเรามาเนาะเออวัดก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะวันนี้กีตาร์ก็ได้ค่ะนั่งไปนั่งมาก็โหตาจะหลับเลยส่วนลูกๆก็พากันเดินเล่นนะคะดูพาเนาะดูแบบวิวแล้วก็ ตากลมกันนะคะ อันนี้ก็สวยงามดีมากๆเลยนะ เห็นอะไรก็คือถ่ายไปหมดเลย รู้สึกแบบชอบอะหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนกัน แล้วก็บอกว่ามาซิถ่ายรูปกันซิค่ะนั่งไปนั่งมาก็โหตาจะหลับเลย ส่วนลูกๆก็พากันเดินเล่นนะคะ ดูพาเนาะดูแบบวิวแล้วก็ตากลมกันนะคะ อันนี้ก็เราจะเข้าไปไหว้พระเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในแล้วก็เอ้ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็พาเรามาเนาะ เออวัดก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะ วันนี้กีตาร์ก็ได้ชั้นล่างนะคะ ที่ถ่ายตอนแรกเมื่อกี้คือจะเป็นชั้นบนนะคะ วิวสวยดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสระเราจะเข้าไปไหว้พระเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ลูกๆก็แบบขอนั่งก่อนได้ไหม รู้สึกแบบเพลียได้สินะคะ ลูกชายคนเล็กก็บอกไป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 เราไปตรงนี้กันนะคะ เขามีวัดที่แบบว่าร่มเย็นแล้วก็ลมดีมากๆ บรรยากาศดีมากๆก็เลย